พรรคการเมืองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณ พรรคการเมืองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพกราบไหว้ สุนสรยุทธอ่านดีๆค่ะอย่าใส่ไข่ปั่นเยอะเกินเฮ้ย ยี่สิบบาทนี่ใส่ไข่เหรอ จริงเหรอพรรคการเมืองผมเนี่ยจริงๆเลือกพรรคไหนผมไม่อยากจะบอกนะ เราก็วิจารณ์ได้ยิ่งเลือกยิ่งต้องวิจารณ์ น้องไบรท์ จริงๆนี่บางคน พรรคการเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอต้องกราบไหว้อย่างเดียวเหรอ แม่อ่านแล้วโกรธ นี่ไม่ได้วิจารณ์เลยนี่เพียงแต่เอานโยบายมาตั้งว่าหาเสียงเอาไว้ว่ายังไงถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ทำไม่ได้ด้วยข้อจำกัดเรื่องการเป็นรัฐบาลผสมก็บอกมาไม่ได้ว่าอะไรนี่นะ กรมขนส่งทางรางอ่ะ
อ๋อ
น้องว่าเรียกแขกไหม
ใช่ ที่บอกว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายนี่ อาจจะเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยก่อน อันนี้เป็นไปได้มากสุดและทำได้ทันทีด้วย เพราะว่ามีระบบซอฟต์แวร์ มีเครื่องมือคือกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐ และมีการดูแลค่าเดินทางผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือน อันเนี้ยได้เลย มันก็เลยคนไปตีความว่า เอ๊ะ หรือ ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยจะให้เฉพาะคนที่มีบัตรคนจน
ซึ่งมันทำให้พรรคเพื่อไทยโดนด่าเข้าใจไหม
ค่ะ เพราะว่าพอตอนที่หาเสียงนี่ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนจะได้นั่งรถไฟฟ้า
ใช่ไหม
ยี่สิบ บาทตลอดสายใช่ไหมคะ
เออตลอดสายนะแปลว่าของมันจะขึ้นจากสมุทรปราการ อ่าสายสีเขียว
ค่ะ
มันต้องเอาเส้นทางให้มันดูซับซ้อนสักนิดหนึ่ง ทุกวันนี้มีสายอะไรสายสีเขียว บี ที เอส ใช่ไหม
ค่ะ
จากท่อนกลางแล้วก็มีท่อนปลายไปถึงสมุทรปราการสำโรงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันจะต่อไปชนกับสายสีเหลืองนะ
อืม
สายสีเหลืองศรีนครินทร์น่ะ
อ๋อ ใช่
แล้วก็มาทางบางกะปินะศรีนครินทร์บางกะปิแล้วมาลาดพร้าวนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมาชนกับสายสีน้ำเงินนะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ
ค่ะ
สายสีน้ำเงิน
ค่ะ
ตรงรัชดาลาดพร้าวถูกไหมต้องไป
ใช่
แล้วถ้าเกิดออกไปพหลโยธินไปสายสีเขียวอ่อน ซึ่งเป็นสายที่ต่อจากหมอชิดไปลำลูกกาคูคตนะ แล้วต่อไปอีก ถ้าขึ้นไปทางด้านบนมันมีช่วงที่มาต่อกับสายสีแดงนะ สายสีแดงที่ดอนเมืองกันต้องไปที่ไปบางซื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า สายสีน้ำเงิน นี่
ทั้งหมดนี้ ยี่สิบ บาท
คือ วันหนึ่งนี่ขึ้นมันทุกสายเลยเป็นคนหลากสีเลย ยี่สิบบาท แต่ถ้าไม่มีธุระคงไม่ไปเราจะขึ้นไปทำไมแต่ความหมายคงเข้าใจอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ ความหมายที่คุณเศรษฐาหาเสียงไว้คือแบบนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ แปลว่าคนจะต้องยี่สิบบาทตลอดสายวันหนึ่งก็สี่สิบบาท ก็แปลว่าเช้า จะกี่ต่อก็ตามทีก็ต้องยี่สิบ
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็เย็นขากลับบ้านก็อีก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ
หรือท่านผู้ชมว่าผมเข้าใจผิด คือบังเอิญว่า ตอนนั้นเนี่ยไฮไลท์ของเพื่อไทยหลักมันกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัล เลยไม่ได้ถามท่านนายกเศรษฐาไว้ตอนที่มาคุยกันในห้องส่งอ่ะ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเราก็เข้าใจใช่ไหมยี่สิบบาทตลอดสายไหม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณชัชชาติรอแล้วนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออคุณชัชชาติรอแล้ว
อืม
มันจะทำไม่ได้ two in one เลยเพราะคุณชัชชาติก็ยังมีปัญหาอยู่เรื่องรถไฟฟ้า นี่กงนี่เก่ายังไม่จบเลยนะไอ้สายสีเขียวอ่ะจะทำกันยังไงจำได้ไหม รถไฟฟ้าจำนวนหนึ่งอยู่กับกทมคือสายสีเขียวซึ่งใครจะไปดู อนุทินชาญวีรกูล
อา
ใช่ไหม
ค่ะ
ควบมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
ทีแรกไอ้เราก็คิดว่าเออภูมิใจไทยจะไม่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าแล้วเพราะไม่ได้คมนาคม ที่ไหนได้ มาอยู่มหาดไทย มีสายสีเขียวนี่ขนาดการเมืองมันยังซับซ้อนเลย ท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมหมายถึงยี่สิบบาทตลอดสายหรือเฉพาะบัตรคนจน
อืม
อ้าวหรือยังไง
นี่ไง
ฮะ
ใช่ คุณผู้ชมเข้าใจว่าทุกคน
อ่า
ยี่สิบ บาท
ใช่ไหม
แต่ก็มีบางท่านบอกว่าถ้าจะลด ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้วจ่ายหนี้เก่ารถไฟฟ้าเขาหรือยัง
เอาก็ต้องจ่ายสิ
<chuckles> อืม
อ้าวเนี่ย
นี่บอกว่าเออแล้วคนต่างจังหวัดล่ะ
เป็นยังไงท่านผู้ชม
คุณผู้ชมบอก
สุนสรยุทธอ่านดีๆค่ะอย่าใส่ไข่ปั่นเยอะเกินเฮ้ย ยี่สิบบาทนี่ใส่ไข่เหรอ จริงเหรอ นี่ท่านผู้ชมช่วยไปตอบแทนผมสักนิดหนึ่ง
อืม
นี่ตกลงว่ายี่สิบบาทผมพูดเองเหรอ ทีมงานเอาโพสต์มาหน่อยเร็ว จริงๆไม่ได้พูดเอง นี่
อ่า เนี่ยทุกคน
พรรคการเมืองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณ พรรคการเมืองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพกราบไหว้ พรรคการเมืองผมเนี่ยจริงๆเลือกพรรคไหนผมไม่อยากจะบอกนะ เราก็วิจารณ์ได้ยิ่งเลือกยิ่งต้องวิจารณ์ น้องไบรท์ จริงๆนี่บางคน พรรคการเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอต้องกราบไหว้อย่างเดียวเหรอ อ่านแล้วโกรธ นี่ไม่ได้วิจารณ์เลยนี่เพียงแต่เอานโยบายมาตั้งว่าหาเสียงเอาไว้ว่ายังไงถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ทำไม่ได้ด้วยข้อจำกัดเรื่องการเป็นรัฐบาลผสมก็บอกมาไม่ได้ว่าอะไรนี่นะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม อะไร
นี่ทุกคน คุณผู้ชมบอกว่าทุกคนทั้งนั้นแหละ
ชอบมากเลยชอบมากเลย
ทุกคนทุกสาย
อืม
ต้องได้ทุกคน พี่อังส่งอะไรมา
อ่านไม่ทันมันเยอะ เดี๋ยวสักนิดหนึ่ง ฮะมีอะไร
จื๊บ
ได้ไหม คือจริงๆผมก็เข้าใจ คือมันเป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องในมุมของพรรคการเมืองที่
อืม
แนวหนึ่งเนี่ยต้องไปสังเกตซึ่งมันจะตรงข้ามกัน
ค่ะ
จบแล้วเรื่องนั้นไม่ต้องว่าอะไรผมเพียงแต่มีบางคนมาแซะบางคนบอกอย่าไปขึ้น คือเราต้อง เออทำอะไรไว้เดี๋ยวทำไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรยังไงใช่ไหมแต่ ยี่สิบบาทยากกว่าดิจิตอลอีก
อืม
ยี่สิบบาทตลอดสายยากกว่าเงินดิจิตอลอีกหนึ่งหมื่นบาทอีก